ตอนนี้ป๋าแป้งพาคุณผู้ชมมาอยู่ในช่วงของ PCI Pioneer Certified Installer และวันนี้เขาก็มาโรดโชว์กันที่นี่เลยค่ะเซ็นทรัลปิ่นเกล้าจะน่าสนใจขนาดไหนมีร้านที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น PCI มาออกบูธกันกี่ร้านเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับน้องแป้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้ป๋าแป้งก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่โอจาก Pioneer ของเรานั่นเองพี่โอคะ
ครับผม
Pioneer หรือ PCI Certified Installer Roadshow เนี่ย
ครับ
เขาจะโรดโชว์กันเยอะแค่ไหนคะปีนี้
ปีหนึ่งเนี่ยเราจะลดโชว์ประมาณ 4 ครั้ง
4 ครั้ง
ครับแค่ quarter ละครั้งนะครับ
แล้วเราจะ ไปเจอกันที่ไหนได้บ้างอะคะโรดโชว์
เจอพบเจอกันห้างสรรพสินค้าแล้วก็งานอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับ อย่างรอบนี้เนี่ยมาที่เกษตรแทนปิ่นเกล้านะครับรอบหน้าอาจจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์
ค่ะ อ๋อ
นะครับ หรือแม้แต่ตามงานใหญ่ๆ อย่างงานออโต้ซาลอน
ค่ะ
หรืองาน Big Motor Sales เนี่ยก็จะเจอผู้ Pioneer เนี่ยนำ Dealer Certified Installer เนี่ยไปโชว์ตลอดอยู่แล้วนะครับ
แล้วภายในงานในแต่ละโรดโชว์ค่ะเราจะเจออย่างน้อยๆประมาณกี่ร้านค้าที่ได้มาตรฐานที่ Pioneer แต่งตั้งให้มาคะ
ส่วนอย่างน้อยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อย่างน้อย 4 ร้านค้า นำรถ demo car 4 คันมาโชว์แบบนี้ นั้นทุกคนเนี่ยที่ใช้รถที่เรียกว่าแตกต่างสไตล์ ก็จะสัมผัสกับรถที่ตัวเองชื่นชอบหรือที่ยังใช้อยู่นะไม่ว่าจะรถเก๋งซีดาน
ค่ะ
รถมินิ SUV หรือรถ PPV ขนาดใหญ่แบบนี้
ค่ะซึ่งแสดงว่าโรดโชว์ในแต่ละครั้งก็จะมีรถหลากหลาย system แบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ทดลองฟัง
ถูกต้อง
พร้อมกับพบกับร้านที่ได้มาตรฐานที่ Pioneer แต่งตั้งกันแบบตัวต่อตัวเลยหนูอยากรู้ว่า
ครับ
ราคาล่ะคะพี่ขาเวลาที่มาออกเป็นโรดโชว์อย่างเงี้ยมันจะพิเศษกว่าทั่วไปไหม
แน่นอนนะครับ บอกได้เลยว่าคนนี้มาซื้อเวลาที่ออกงานอย่างนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับนอกจากจะราคาจะถูกเนี่ยมีโปรโมชั่นกันประมาณ0%กับสถาบันการเงินเพียบนะครับ ของแถมไม่ต้องพูดถึงบัตรสตาร์บัค USB อะไรต่างๆ เต็มไปหมด คือเรียกว่าซื้อในงานเนี่ยสุดคุ้มนะฮะเจอบูธแล้วคิดจะซื้อเนี่ยต้องซื้อเลย
แล้วอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามว่า PCI Roadshow เขาไปโรดโชว์กันที่ไหนบ้างดูได้จากไหนบ้างคะพี่โอ
จริงๆหลักๆมีเว็บไซต์นะ pioneer-thailand.com นะครับแต่สะดวกสะดวกอัปเดตบ่อยๆเนี่ยก็ที่ Facebook เลย Pioneer Electronic Thailand
โอ้โหแล้วถ้าจะอัปเดตรายชื่อของ PCI ที่ได้รับการแต่งตั้งทั่วประเทศนี้ที่ไหนเช่นเดียวกันคะ
เช่นเดียวกันครับง่ายๆครับที่ Facebook นะครับ Pioneer Electronic Thailand นั้นมีข้อมูลทุกอย่างเลย แต่ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็สามารถ inbox มาตอบกันได้ เพราะว่าเรามีแอดมินเนี่ยคอยตอบคำถามข้อสงสัยทุกอย่างทุกวันอยู่แล้ว
โอ้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆถ้าคุณผู้ชมเจอสัญลักษณ์ของ PCI ที่ไหนคุณผู้ชมต้องรีบเข้าไปดูเลยแต่ตอนนี้หนูขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดู system แต่ละคันที่ร้านที่ได้รับการแต่งตั้งเอามาอวดกันก่อนนะคะ
ครับ ตามสบายเลยค่ะสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าคุณผู้ชมดูสิว่าจะทำให้คุณผู้ชมอดใจไหวหรือเปล่าด้านในค่ะ และเราก็มาอยู่กับร้านแรกค่ะ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น PCI อยู่กับคุณเบนซ์จาก UDC อุดมชัย car Audio สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเบนซ์ค่ะ วันนี้ UDC มี system ในรถอะไรมาอวดกันคะ
ก็จะเป็นชุด bi-amp ของทาง Pioneer ครับ ก็ใน system รถคันนี้นะครับ ก็จะมี front ของ Pioneer ครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นท็อป 8850 แล้วก็จะเป็นลำโพงแยกชิ้นของทาง Pioneer และข้างหลังเป็นแกนร่วม
อ๋อ
แล้วก็เป็น amp 4 Channel และ mono
อือหือ
และ sub 10 นิ้วของ Pioneer
แล้ววิธีติดตั้งอะคะ มันดีไซน์อะไรยังไงลงมาบ้าง
ก็ถ้าอย่างคันนี้นะครับ เริ่มจากแผงท้าย
ค่ะ
ผมจะเน้นเกี่ยวกับพวก ลวดลาย
อืม
ให้เข้ากับแล้วก็ทำไฟ LED ให้เข้ากับสีรถ
สุดท้ายเดี๋ยวให้ทาง UDC ฝากหน่อยค่ะ ถ้าอยากจะเข้าไปสัมผัสความประทับใจจาก UDC ไปที่ไหน หรือว่าดูผลงานได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ไปที่ทาง UDC Car Audio นะครับ อยู่แถว โซนรัตนาธิเบศร์แถวเซ็นทรัลเวสเกตติดกับสถานีรถไฟฟ้าสามแยกบางใหญ่ นะครับ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็เข้าที่ดู Facebook UDC Car Audio ได้เลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันบ้างดีกว่า วันนี้ขอบคุณคุณเบนซ์มาก ๆค่ะ
ครับ
ไปดูซิว่าคนอื่นจะสู้ UDC ได้ไหมนะไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ป๋อแป้งอยู่กับคุณโฟกจากร้านเอก Audio Sound ค่ะ หนึ่งในร้านมาตรฐานที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น PCI คุณโฟกคะวันนี้นำรถอะไรมาโชว์คุณผู้ชมคะ
อ๋อ เป็น Mitsu Space Wagon ครับ เป็นแบบ One Brand Pioneer ครับ จะมีทั้งลำโพงของ Pioneer Subwoofer Amplifier แล้วก็ตัว Front
คุณโฟกคะทั้งหมดเนี่ยรวมงานติดตั้งราคาเท่าไหร่คะ
ก็รวมติดตั้งด้วยก็ 32,900 ครับ
โอ้โห คุณผู้ชม อยากรู้จักร้านเอก Audio แล้วแหละ เอก Audio Sound ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อยู่ตรงแถวตัดใหม่แถวแถวพุทธมณฑลสาย1ครับ ซอยบางพรม เรามีเพจของเรานะครับ ก็คือเป็นเอก Audio Sound ครับ เข้าไปได้เลยก็เจอเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ แวะเข้าไปชมดูก่อนได้รับรองว่าฝีมือการติดตั้งที่นี่ได้มาตรฐานสมกับที่เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็น PCI Certified Installer วันนี้ขอบคุณคุณโป๊กมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อีกร้านเด็ดไม่แพ้กันแอบเห็นละ ไปดูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับร้านประจำร้านนี้เลยกับพี่หนุ่มจาก Lucky Sound พี่หนุ่มคะวันนี้มีรถอะไรมาอวดคุณผู้ชมคะ
ครับ วันนี้เอา Subaru XV มาครับ คันนี้มีคอนเซปต์ก็คือว่างานติดตั้งเนี่ย เราเน้นว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนเมืองอย่างคันนี้เนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีช่องใส่ยางอะไหล่
ค่ะ
งานออกแบบผมก็จะทำงาน sound เครื่องเสียงเนี่ยผสมผสานไปกับการออกแบบให้มันเป็นเหมือนกับการ decorate แบบ ใส่ช่องเก็บของไว้ว่าสามารถใส่รองเท้าได้ ใส่เสื้อได้ ใส่กระติกน้ำเวลาเราไปฟิตเนสลำโพงเสียงแหลมเนี่ยเราถูกออกแบบ นะครับให้อยู่บนเสา A แล้วเราก็ใส่ไฟให้มันดูมีเก๋หน่อยเก๋ไก๋หน่อย
อืม อื ม
แล้วก็งาน sound ด้านหลังตู้ sub ก็มีไฟแผง amp ก็มีไฟมีอะคริลิกนะเก็บความเรียบืร้อยอะไรป้องกันสายไฟแล้วก็
อือหือ อ ม
ใส่ไฟ LED ให้เกิดความสวยงาม
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์คนเมืองที่เหมาะมากๆกับงานติดตั้งแบบนี้ แล้วถ้าอยากจะดูผลงานล่ะคะ
ดูผลงานใช่ไหมครับติดตามได้ที่ Facebook Page นะครับ Lucky Sound Pro Shop
โอ้โห นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ ลอง inbox เข้าไปก่อนได้พี่หนุ่มรอตอบคำถามอยู่
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มจาก Lucky Sound มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เหลืออีกหนึ่งร้านคุณผู้ชมค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่า จะสู้พี่หนุ่มได้หรือเปล่า ไปเร็ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและเราอยู่กับอีกหนึ่งร้านค่ะ ตอนนี้ป๋าแป้งอยู่กับคุณยอดจาก Overhorn ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยอดคะรถคันนี้เป็นรุ่นอะไรยังไงคะ
สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็น New Fortuner ตัวใหม่ครับ รุ่นนี้จะมี sub 10 นิ้ว 1 ตัว แล้วคู่หน้า
ไหนคะ
แยกชิ้นครับ จะเป็นลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นของทาง Pioneer
อืม
นะครับ แล้วแอม 5 Channel ของทาง Pioneer 1 ตัวครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นตัวที่สามารถขับได้ในระบบที่ไม่กินไฟ
ถ้าอยากจะเข้าไปสัมผัสงานหรือสัมผัสฝีมือจาก
ได้ครับ
Overhorn ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ร้าน Overhorn ครับ อยู่ที่สาขาราชพฤกษ์จะมี
ค่ะ
2 สาขานะครับ จะมีราชพฤกษ์กับบางกะปิ
แล้ว Facebook Fanpage อะไรยังไงไปติดตามผลงานคะ
ของ Facebook นี้จะเป็น Overhorn Sound สาขาราชพฤกษ์ครับ
ค่ะ
ขึ้นอย่างนี้เลย
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งงานถ้าใครแบบว่าเป็นแนว
ครับ
ชอบอะไรที่เดิมๆ แต่เสียงเนี่ยไม่เดิมแล้วทรงพลังแล้วเสียงดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ
Overhorn อีกหนึ่งร้านมาตรฐานจาก PCI Pioneer Certified Installer วันนี้ขอบคุณคุณยอดค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะป๋าแป้งบอกแล้วว่า Pioneer Certified Installer มาโรดโชว์ที่ไหนสร้างความตื่นเต้นร้องว้าวให้กับคุณผู้ชมแน่นอน อย่าลืมนะคะเข้าไปดูเรื่องราวต่างๆของ Pioneer ได้ search คำว่า Pioneer Electronic Thailand หรือว่าจะในเว็บไซต์หรือใน YouTube ก็ได้ก็ search Pioneer ขีดกลาง Thailand เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ลาไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
แล้วเรื่องของแอมล่ะคะ แอมที่เอามาขับลำโพงนี่ใช้ของอะไรรุ่นอะไรคะ
เป็น Harmotech ฮะ M4 เป็น4 Channel 2 ตัวเลย
แล้วแยกขับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็แยก tweeter แยก mid-range แยก mid bass แยก sub แยกหมดเลย
แยกหมดเลยเขาพอเหรอคะ
ใช่ใช่
ตัวนี้ศักยภาพฟังก์ชันอะไรเขาเป็นยังไงบ้าง
สบายมาก สบายมากเลยครับ
คือ
คือได้ dynamic ดี เนื้อเสียง ดีมากด้วย
เขาจริงๆแล้วคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นแอมที่ใช้ในสนามแข่งเยอะ
ใช่ใช่เป็นแอมรถแข่งเลยครับใช่
นะ เป็นแอมที่เขาคือต้นแบบเลยอะคือที่คิดมา
ใช่
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยอยากเอามาแข่ง
อืม
ก็เลยคิดแอมตัวนี้มา
<laughs> ใช่ครับใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะโด่งดังในเรื่องของ SQ มากสำหรับแอม
ใช่
Harmotech ตัวนี้
ใช่
ถัดจากแอมค่ะ ซับวูเฟอร์ขุมพลังที่จะทำให้เสียงเบสมันแบบว่าลงลึกถึงใจอิ่ม
ครับ บุบบับ
มือบับ
นุ่ม
บุบบับบุบบับ
ก็เป็น
เขาบอกว่าฝั่ง SQ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
เออได้มาได้มา
sub sub เป็นของ Focal ครับ8 นิ้ว
ค่ะ
อ่า
เป็นรุ่น Expert P20F
อ๋อที่หน้าดอกเป็นแฟกโคนเป็นไม้ใช่ไหมคะ
8นิ้ว ใช่เป็นไม้ ใช่ใช่ใช่
จะลายสุดๆ ตัวนี้ก็ขายดีใช่
ใช่ครับ
โดยส่วนตัวแล้วทำไมถึงชอบ Subwoofer รุ่นนี้ มันรู้สึกยังไงบ้าง
คือผมอยากจะทำให้8นิ้วเนี่ยคือคนส่วนมากส่วนใหญ่ครับจะไม่ค่อยชอบ sub 8นิ้วเพราะมันเล็ก
ใช่เขาก็จะขยับเป็น10เลยเพราะมันต่อมาจาก
ใช่แต่
อ๋อ
6.5 นิดเดียว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยเป็น10 เลยเออแล้วทำไมเลือก8อะคะ
เออ
คือรอยต่อระหว่างลำโพง mid bass 7นิ้วกับ8นิ้วเนี่ยมันไม่ห่างกันเยอะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาเราจูนเนี่ยครับมันจูนง่ายกว่าใช่ใช่มันต่อกันง่ายกว่า 10แต่ถามว่า10 มันดีกว่าไหมดีกว่า
อ๋อ มันใกล้มันต่อกัน อืม คือมันก็จะลง
ใช่
ลึกลงดังอะไรก็ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่แต่เราทำให้ดูว่า8นิ้วเนี่ยก็ทำได้
อืม
คือไม่แพ้จาก10ประมาณเนี้ย
คือด้วยฝีมือจาก Power Sound Audio ของเราเนี่ย มัน
จ้ะ
ทำได้อะ
ทำได้อยู่แล
ฝีมือ้มันทำได้อะ
ว
สู้ได้เชื่อดิ
<laughs> โอ้โห คุณผู้ชมอันนี้ครบถ้วน แล้วถ้าพูดถึง SQ เราจะไม่พูดถึงเรื่องของสายสัญญาณอะไรอย่าง
งานซะ เออเออเออ
อืม
นี้ไม่ได้เลย
อันนี้คันนี้ทั้งคันเลยครับเป็นสายลำโพง Chernoff
โอ้โห
เป็นสาย
โอ้
RCA เป็น Chernoff เหมือนกัน
โอ้โหสายสัญ
สายไฟก็ Chernoff เหมือนกัน
โอ้โหสายสัญญาณ
ดีนะฉันไม่ลืมพูดถึง
ใช่ เราจะพูดไม่ได้นะ สายสัญญาณคุณภาพสูงทองแดงบริสุทธิ์แท้จากประเทศรัสเซีย
อ๋อ ก็เพื่อ ให้เสียงออกมาดีนั่นเอง
ความบริสุทธิ์ 99.9999999999999 เอาเหรอ
อืมพอแล้ว
เยอะใหญ่เยอะใหญ่ไปเหรอ
บริสุทธิ์มาก
ใหญ่ไปเหรอ
ใช่
บริสุทธิ์เกิน
ส่วนใหญ่ บริสุทธิ์มากแต่
ค่ะแล้วเรื่องงาน sound อะคะหนูเห็น
อืม
อ่า
หลัง
sound concept คันนี้คือต้องการให้นั่งที่เดิมได้
อืมใช่
คือสมมุติเราขึ้นนั่งสี่ประตูเนี่ยส่วนมากที่เขาตีกันนะครับจะนั่งไม่ได้
ค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะไปนั่ง
ใช่ ตรงตรง
ใช่
ตรง
พื้นที่นั่ง
นั่งหลังตรงเนี่ย
พื้นเออ
เลย
แล้วก็นั่งหลังตรงๆอย่างนี้
อันนี้เบาะเดิม
เออเบาะเดิมใช่ไม่ได้ตีตู้ซับ
เบาะนั่งเดิมใช่
ในใส่เบาะด้วย
ใช่ใช่เดิม
เออ
เอา
คือเอา amp rack amp ขึ้น rack amp ใหม่ให้ body พอดีกับหลังเราครับ
เอ ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ปะแป้งไปนั่ง เราไม่จำเป็นต้องนั่งหลังตรงเรานั่งธรรมดานั่งเหมือนเดิม
ถูกต้องครับนั่งเหมือนเดิมใช่นั่งเหมือนเดิม
อ๋อ
องศาเอียงเหมือนเดิมสบายเหมือนเดิม
ใช่
เอ
อืม
แล้วที่สำคัญคือคุณผู้ชมทุกคนจะรู้ว่าแอมจะร้อน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณตีน้อยสร้าง
อ๋อ คือเวลาเรานั่งทางไกลนะครับมันจะมีเบาะอีกอันอีกชิ้นหนึ่งมาปิดแอมไว้
อ๋
ก็คือเราพิงได้เลย
ใช่แต่พอไม่มีคนนั่งหรือว่าโชว์เงี้ยเราก็ดึงเบาะออก
อ อ๋อปิดไว้ไม่ให้เห็นแอมก็จะไม่
ใช่ไว้เวลา
ใช่
ร้อน
นั่งครับให้มันเดิม
เอ
อ่า
อ๋อ
ก็เหมือนเรามีของเดิมๆเลยอ่ะ
เน้นเดิม เบาะเดิมเลยครับถูกต้องถูกต้อง
ซ่อนไว้อืมอืม
เออแล้วเรื่องเส้นสายงาน sound การจัดวางมีดีไซน์ยังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้คิดเองเลยครับถ้ารถแต่ละคันเนี้ยมันจะมี concept ไม่เหมือนกัน
ก็เราเห็นไม่ซ้ำเลย
ใช่ใช่ถ้าสี่ประตูเนี่ยไม่ค่อยซ้ำกันเลยครับแต่ละคัน
อืมอือหือ
จะเปลี่ยนตามสไตล์ของรถแต่ละคันที่เขาแต่งมา
อ๋อแล้ว
อ๋อ
อ่า
คันนี้ล่ะเราเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆคุณผู้ชมคล้ายๆอลูมิเนียมแล้วก็เป็นจุดๆๆๆตรงขอบอะเหมือนจุดปลาอันนี้ได้ไอเดียมาจากอะไร
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ มันคือเราอยากทำให้มันดูแบบแข็งแรงดุดัน
อื
เราก็เลยมีอลูมิเนียมแต่เราต้องการให้มันดูสวยก็คือเราต้องใส่ไฟเข้าไปในอลูมิเนียมนั้น
ม อ๋อ
อ่าคือต้องการให้รถคันนี้มันดูแล้วแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยไม่ได้แบบมาถึงแล้วมันจะหัก
สวยงาม เนาะด้วยความเป็นกระบะเนาะ
ใช
อืม่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนานๆมาทีแน่น
ใช่ค่ะ
ข้อมูลนางแน่นมา
<laughs>
กแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถ
มาก
demo car ของทางร้าน
ใช่ครับ
ๆอ่า
เพราะฉะนั้น
ใครสนใจก็มาดูตัวอย่างได้ที่ร้านนะคะ
สามารถฟังได้ใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
อื
อืมใคร
เรื่อง
ม
เล่นกระบะ
สี่ประตูไว้ใจผม
เอ
เนี่ย
อใครเล่นกระบะมาฟังที่นี่ก่อน
เออ เออ